สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะเมอร์นี่ก็มายากับนาวแก้วเจงตุงถึงมันเก่าเยาค่ะเมอร์นี่นาวแก้วติป้าปีน้องๆเฮากะแอวกัดเต่าเอ่อเมอร์นี่ก็ที่เป็นวันกระจายกลางใจซินค่ะเนื่องจากที่ว่านาวแก้วมไหลไปถ่ายตีกระเต่าคือปีๆน้องๆเฮาเลยตัวหึงยาวเออเมอร์นี่เออเป็นวันกระจายนั่นจากที่มีคอนหลายแล้วที่มีปากกาเมกามาหลายอยู่ห้าแล้วที่มีบ่าวๆสาวๆมาซื้อโคหลายอยู่ห้าเมื่อตัวจำกันค่ะสำหรับวันนี้น้องแก้วก็จะพาทุกคนนั้นไปเที่ยวกาดเต่านะคะหลังจากที่น้องแก้วไม่ได้ไปถ่ายให้ทุกคนได้ชมนานแล้วเนาะก็คือห่างหายจากการไปเที่ยวตลาดนานพอสมควรวันนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปนะคะเพราะว่าต้องไปส่งนางเอกปาแว่นก็เลยจะพาทุกคนไปชมวิวบรรยากาศวันกาดจ่ายที่ตลาดกาดเต่าเนาะวันนี้ก็จะเป็น กลางพรรษานะคะวันกระจายกลางพรรษาค่ะเราติดตามชมวิวบรรยากาศพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะตอนนี้น้องโบแก้วก็มาถึงอันนี้แล้วนะคะมาถึงตลาดแล้ววันนี้ก็จะคึกคักหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นวันกัดจ่ายเนาะ เอ่อตอนกลางพรรษานะคะจะมีพี่น้องชาวลอยเอาแตงมาขายค่ะ นี่เลยแล้วก็ในระยะเวลาที่น้องโบแก้วก็ไม่ได้มาตลาดนานด้วยนะคะ นี่ มันมีหน่อมีช่างกันไหนมาเตือนแต่ละ โอ้อันนี้เปิดเอาช่างมาขายเนี่ยเสื้อโครงเลยนะเรา เสื้อผ้านะคะพ่อค้าก็ทยอยกันมาตอนนี้นะคะทุกคน นี่ จะมีถั่วลิสงมีแตงกวามีหน่อมีกล้วยนะคะโอ้ เม็ดทานตะวัน มีเมล็ดทานตะวันด้วย นี่ไง อะโลพี่สาวกับเหือเนี่ย เพลงหนึ่งวะ หนึ่งพันจัดนะคะ อันนั้นนะสักที่พ่อไหว และก็มาดูมะพร้าวดูลูกใหญ่มากนะคะก็คิดว่าคือใครก็คือคนในหมู่บ้านกันนี่เอง อันนี้ก็จะเป็นนอกตลาดนะคะทุกคน นี่คนก็ทยอยกันมาแล้วนะคะตอนนี้เราเข้าไปในตลาดกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วนางเอกป้าแว่นก็ต้องมาดูดอกไม้นะคะเพราะดอกไม้จะเอาไปทำบุญที่วัดเนาะปกติเนี่ยหนึ่งหนึ่งมัดเนี่ยก็จะในราคา ห้าพัน จัดนะคะแต่อันนี้โอ้เนาะอย่างที่ว่าอะไรมันก็แพงนะคะหนึ่งมัดก็ หนึ่งพัน จัดนะคะทุกคน กำก็มาเอาหรอกเมยก็เนาะ ตามใจเอาไว้เลยนั่นก็ แล้วก็มีดอกกุหลาบด้วยทุกคน นี่สวยงามค่ะ และแล้วนางเอกป้าแว่นก็ตัดสินใจซื้อไปหนึ่งอันนะคะ โอ้ทุกคนดูนี่สิทำไมเทียนถึงได้มีหลายสีขนาดนี้ อันนี้แฮทเมืองเฮาเงี้ย
อ่าเฮ็ด
โอ้ ทำที่ไหนก็ไม่รู้นะคะในนี้ก็ไม่มีบอกด้วยว่าคุณทำที่ไหนนะคะ แล้วก็ไม่มีเบอร์สำหรับติดต่อด้วยนะคะแต่ว่าคือแม่ค้าเขาเอามาเนาะมันมีหลายสีมากๆเลยค่ะ นี่นางเอกบ้าแบงก็จะควักเงินจ่ายค่าดอกไม้นะคะ ควักออกมาเป็นแบงค์ร้อยเลย แบงค์ร้อยจัดนะคะ <laughs> ไม่ใช่ร้อยบาทนะคะ ดูจากข้างนอกเอามอเตอร์ไซค์ก็เยอะแล้วนะคะทุกคน แล้วแล้วอุ้ยอันนี้หมักกุกนะคะ โอ้หมักกุกเนี่ยคือนี่นะคะทุกคนดีเพราะว่า หนึ่งปีเราจะได้กินหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นผลไม้ที่ไทยไม่มีด้วย มา มาตั้งเนินปุ่นเนาะ แต่แล้วโซนนี้ก็จะมีพี่น้องชาวลอยมาขายอันนี้อยู่เหมือนกันนะคะขายแตงกวาไม่ใช่อันนี้คือแตงรอย เออมันก็คล้ายๆเหมือนแตงกวาแหละแล้วก็รองเท้า แล้วก็ นี่ จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปถามราคานี้ดีกว่าแปลกนี่ขายจื้อเนี่ย ห้าบาทห้าร้อยจัดนะคะแล้วก็มีเห็ดด้วยอู้นู่นยังมีเยอะเลยแล้วข้างนอกก็มีอีกโอ้โห แล้วแล้วเราก็มาดูว่า ในตลาดนี้เอ่อปกตินะ ปกติเนี่ยถ้าหากว่าเป็นวันกัดจ่ายเนี่ยตอนตอนเป็นหนุ่มๆสาวๆกันน่ะเราก็จะมักจะตื่นเช้าๆมาเดินตลาดนะคะมาเลือกซื้อของนะคะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้แบบเออเห็นสาวๆตื่นเช้าๆมาจ่ายตลาดหรือไม่นะคะทุกคน เพราะว่า เออเนาะยุคสมัยเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนนะคะ เลือกซื้อของกันเยอะเลยแล้วก็คนก็อยู่กันเต็มเลย โอ้มีแตนด้วย โอ้เหมือนเอาเซ้งเอากา นี่มีพี่น้องชาวดอยเอาแตนมาขายอ้าวหมดซะแล้วไปเถอะหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นโซนที่ขายถั่วเน่าค่ะ นี่ อ๋อก็มีอยู่เนาะ <laughs> ก็มีอยู่เนาะ และอันนี้นะคะ อีซังเนี่ย อีซังเขาเซ็นเขาเขาเตเป้อ๋อ เขาคุณแม่จะซื้อเขาเตเป้อันนี้เราจะเรียกเขาเตเป้นะคะเดี๋ยวน้องจะซูมให้ทุกคนได้ดู นี่ อันนี้คือเขาเตเป้นะคะเราจะซื้อแล้วก็ไปทอดแล้วก็กินตอนวันพระใส่เกลือนิดนึงนะคะก็จะมีรสชาติอร่อยนะคะ ห้าร้อยจัดในห้าแผ่นนะคะแผ่นละหนึ่งร้อยจัดนะคะ และจะไปในโซนผักค่ะ ว่าแต่จะมีผักอะไรมาขายบ้าง เราจะได้ผักอะไรกลับบ้านบ้าง อือหือ คือแบบในโซนผักนี่คือ เราก็ไปต่อค่ะโอ้มีพริก มีมีของทุกอย่างเลยนะ มีส้มโอด้วย เอ้ย ซื้อซังเนี่ย <laughs> มะกุก มะกุกนะคะ
เป็นขังไงนี่ให้กินเลยมัน
อ่าก็เมียวเป็นเป็นไงแกหรอจัดเป็นอยู่จำไงนะมอ
สวยแค่ไหนมดกินมันนี่นะ
คุณแม่น้องสีนวลนะคะทุกคน <laughs> เราไปต่อดีกว่านางเอกไปแว่งไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ไปต่อ อ่า ไม่เห็น ไม่เห็นหลังนางเอกป้าแว่นเลยนะทุกคน อ๋อ อยู่นู่น แล้วโซนนี้ โซนนี้ก็จะเป็นหน่อ หน่อไม้นะคะ คนติดกันนิดนึง นี่ไง โซนนี้ก็คือหน่อ จะเป็นหน่อสีขาว หน่อสีเหลือง แล้วก็จะมีผัก หน่อเนี่ยก็คือสำหรับเอาไปกินวันพระนะคะ ก็คือกินเจเนาะ นี่ แล้วออกมาในโซนนี้ก็จะมีพี่น้องชาวลอย มาขายของอีกแล้วนะคะ ดูนางเอกป้าแว่นไปมุมดูอะไรก็ไม่รู้ เราตามไปดูดีกว่า อันนี้ก็คือวัดสามัคคีสวนดอกนะคะ ขายหน้าวัดกันเลยทีเดียว อ๋อหมักกุกอีกเช่นเดิม ก็กระหือเนี่ย สองก๊อกเฮงฮะ อีช่าง อ๋อ เตโรก็ทางว่ามาได้หมักกุกจ้า ทุกคนดูสิน้องแก้วคิดว่าเขามาดูหมักกุกแต่ที่ไหนได้มาดูน้อยหนา
ปักสามก๊อกว่ะ
ถ้าปักสามก๊อกไป ไปก่อน เดินดูก่อนก็จะมีเท่านี้นะคะ ข้างนอก นอก นอก นอกตลาดเนาะ ก็จะมีเท่านี้นะคะ แล้วนางเอกป้าเวนก็มาซื้อถั่วนะคะ ถั่วอันเนี้ย ราคาดีมาก ราคาหนึ่งร้อยจาดนะคะทุกคน หนึ่งร้อยจาดค่ะ โอ้โห ดีมาก หนึ่งร้อยจาดนะคะ แล้วก็มันเป็นถั่วบนดอยด้วยเนาะ มันก็ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะขายหอมนะคะทุกคน กะหื้อนะ จอกเหง โอ้ หนึ่งอันก็คือหนึ่งพันจัดนะคะ ไปไปต่อเถอะ เรามีอยู่ ไปต่อไปต่อในโซนอื่นต่อๆกันไปนะคะ โอ้โห โซนผักนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ นี่ไงหมักปู้ เขาขายหมักปู้ แล้วก็นี่โซนผักค่ะ ก็ไปต่อค่ะ เดินเดินแล้วก็หยุดซื้อแล้วก็ไปต่อนะคะ โอ้ เอาเลยค่ะ จะซื้ออะไรต่อคะคราวนี้ อันนี้เครื่องจักสานนะคะ ก็จะมีทุกอย่างเลย อืม โอ้โห เดินเดินแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะซื้ออะไรนะคะ ตอนนี้ คุณแม่ก็จ้องอย่างเดียว รองเท้านั่งเก่งพอง เพราะรองเท้าขาด น้องแกบอกไม่ซื้อให้ เพราะไม่มีเงิน คุณแม่บอกไม่มีเงินไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณแม่ซื้อให้ คุณแม่จะพยายามหาเงินซื้อให้ <laughs> ก็เราไม่มีอ่ะ แล้วรองเท้าเขาก็ยังเออ มันคือ เอาจริงๆมันแตกรองเท้าส้นมันแตก แล้วก็คือยังพอใส่ได้ไง เราก็เลยคิดว่า เอ้ย ให้เขาใส่ไปก่อน นี่ นางเอกบ้าแว่นก็นี่ จองที่จะมาซื้อ ข้าวซอยนะคะ
โก้ในผมปักกี่ปากดีว่ะ
อันนี้ก็จะเป็นถั่วเงาะ ถั่วเงาะ โอ้โห มีไส้กรอกอินซานด้วย โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน แล้วก็ซอยนี้ก็ติดกันไปถึงนู่นเลย นี่ขอไม่ถ่ายนะคะ เพราะมันติดกันไปหมดเลย
ท่านี้ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนที่น้องบัวแก้วบอกว่าไม่ถ่ายนะคะ แต่ลงมาถึงตรงนี้แล้วคือแบบ อื้อหือ แม่ค้าเรียงแถวกันเลยนะคะ นี่ และยืนอยู่ที่หน้าเขาขายข้าวนะคะ นี่เลยค่ะ ขอไปต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนที่เรายังมาไม่ถึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่น้องชาวลอย เอาหน่อ เอาพริก ถั่วลิสงกล้วยนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยฝรั่งด้วยนะคะ นี่เลย ก็จะเป็นโซนนี้นะคะ วันนี้อาจจะมีแบบคนมาจ่ายตลาดเยอะ เพราะว่าจะเป็นวันกระจายนั่นเองค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นพี่น้องชาวลอยอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่บังเลย
อยู่บังเลย โอ้มไรกะหึงเอาในนอที่ที่เราไปเที่ยวไง ดูเจ้าตัวเล็กอ่า <laughs> ก็คือเป็นที่ที่น้องแก้วพาทัวร์ไปนะคะ แต่ว่าน้องแก้วไม่ได้ไปนานแล้ว โอ้แต่เลี้ยวเหมือนไปแอวอ่ะเหมือนขึ้นไปแอวเนาะ
คืนเออ
ขึ้นเมยวะมีคนขึ้นเมยเนาะ อ๋อ ก็ถามว่ามีคนขึ้นไปเที่ยวหาไหม ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็อาจจะเอาของไปบริจาคประมาณนี้เนาะ ดูตัวเล็ก กินอ่าหมี่ผัดนะคะ ก็เอ้ยแต่เขากลัวด้วย <laughs> ประมาณว่าอายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ <laughs> ดูเจ้าตัวเล็ก
เออเออตื้อ
โอ้ดูหน้าเขา <laughs> ดูน่ารักดีนะคะ <laughs> นานแล้วเหมือนกันที่ไม่ได้ไปหาเขา เอ๊ะเอาให้แม่ เออ เอาให้แม่เก็บไว้ดีที่สุดนะคะ เอ๊ะดูนางยิ้ม เป็นปัจจัยอะแม่ยิงเนี่ย
ใจเออ
อ๋อ เป็นผู้ชาย เอ๊ะดูหลายหลายหลายๆเลื่อน
เออเป็ดเลื่อน
หลายแปดเลื่อนได้เพิ่งได้แปดเดือนนะคะทุกคนดู <laughs> ดูน่ารักดีค่ะ คุณแม่นางเอกป้าแว่นก็มาซื้อ
เออเจ็บผักกาด
เอ่อเมล็ดพันธุ์ของผักกาดนะคะ
เจ็บผักกาดอันอ๋อนี่อันอ๋อ
อันนั้นเป็นยาช่างนะ
ยาตังเออ
ยาตั้ง
เออเอาละ
เป็นกิน
ค่ะ ก้นขาเมยช่างก็อะไรอ่ะ
กินจื้อ อ๋อ
เออ
เวลา ปวดเมื่อยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสมุนไพรรากไม้นะคะ อันนี้เอาในป่ากันกันหนอนเนี่ย
อันนี้เป็นอัน เออในป่าเออเป็น
เอา อีป่าอยู่วัดไหนเนี่ย
อยู่บ้านป้อเออ
วันปอก
เออปลามาขายติกาด
อ๋อ อ๋อ
เอาละ
อันนี้มันก็คือว่า
มันหาปาก
อันนี้เป็นห้องไว้ช่างเนี่ย
ยาหนดเชื้อว่ะ
ยาหนดเสือ
เออ
อ่านี่เลยนะคะ ยาหนดเสือนะคะ เขามีชื่อเรียกนะคะแล้วกินยาสำเป็นชื่อว่าไง
เออ ก็เอาเจเรากินเลยกินข้าวหวานว่ะ
อ๋อ
เอออันเออเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็หายขาโคขาลักฉันก็หายเออ
อ๋อ ก็คือเวลาปวดเมื่อยตามร่างกายหรือว่าเดินไม่สะดวกหรือว่าเป็นโรคข้อต่อประมาณเนี้ยเนาะ
ตั้งก็ตั้งเออป้อมกินเราก็ตั้งเออ
เอาอันนี้ เอาไปกินนะคะ ก็หายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอไปก่อนดีกว่าเพราะว่าเราไม่รู้เรื่อง แล้วนางเอกป้าแว่นก็มาซื้อเมล็ดผักอีกแล้วนะคะ ผักกาดหยอดนะคะตะกี้นี่คือเป็นผักกาดที่ เอ่อมีไว้แต่ไม่มีหลอกประมาณนี้เนาะแต่อันนี้คือออกมาก็จะมีหลอกเอาเลย ก็เอาเหรอ นี่ที่นี่ก็เมล็ดพันธุ์ทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้จานแต่เลี้ยวโหโลนี่ก็คือไง ฮะ เจ๊เทงฮะ ปั่นมีหนอเป็นน้อยเป็นน้อยนะ เอาอันนี้เหรอเป็นอันนี้อันนี้ที่สั่งก็เลยมันมี เอ่อ มีของทุกอย่างเลยมีแบบ มีจนบอกว่าเราบอกไม่ถูกอ่ะมีทุกอย่างอ่ะอืมมีสบู่ล้างหน้ามียาสีฟัน มีครีมอะไรก็หลายอย่างอ่ะแล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นพี่น้องในเวียงมาขายของนะคะ โอ้โหหลากหลายหลายอย่างหลายแนวนะคะ มีผงชูรสด้วย แล้วก็มีมีดด้วยนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็จะมาซื้อลูกชิ้นไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะโอ้ลูกชิ้นหนึ่งโลเนี่ยในราคา หกพันห้าร้อย จัดแล้วนะคะทุกคน หกพันห้าร้อย จัดก็ประมาณ ประมาณแปดสิบบาทหรือว่าเก้าสิบบาทประมาณนี้นะคะในจำนวนหนึ่งโลนะคะ อันนี้นี่คือจะบอกว่ามามาจากประเทศไทยนะคะเป็น ซี พี เป็นอะไรทุกๆอย่างที่มาจากประเทศไทยค่ะเอามาจากประเทศไทยล้วนๆเลยนะคะ ยันน้ำจิ้มอ่ะนี่ น้ำจิ้มก็ตามม้าบินนะคะ แล้วก็คือมีหลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยดูสิ
อันนี้คือปะนะไปถ่ายป้าไอ้เราไก่ที่มือเสียพูดนั่นนี่
และตอนนี้คือ
ฮัลโหล
ซื้อมาแล้วนะคะ กลับมาบ้านแล้ว อันนี้คือรองเท้าน้องเก่งฟอง เอ้ยมาจากคอนนั่นโนลูกเปลี่ยนไง
โอ้ช่วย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 ไหม
<laughs> มาดูว่านางจะใส่เป็นไหม อาโลจะงามนะ จะขลาย ว่าฮือไม่ซื้อมาบ้านว่าฮือ
อย่างนู้นนะเนาะ
ยินดีค่ะเมเมยินดีค่ะเมลง
เออเอานี่ละนี่นี่นี่เนาะ
<laughs> นี่ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะซื้อของมาหนึ่งตะกร้าเนาะก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อะไรก็ให้ก็รู้
แต่รวมๆแล้วนางเอกป้าแว่นซื้อค่ะ ไม่ใช่น้องซื้อเพราะอะไรไม่มีเงิน <laughs>
อ๋องามกว่ายังเป็นจัง
ตอนนี้นะ Buakaew ก็จะมาขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้อง Buakaew ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ช่องน้อง Buakaew KengTung ทุกๆคนด้วยนะคะ ที่คอยชมคอยเชียร์คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยชมโฆษณาให้ด้วยประมาณนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้น้อง Buakaew ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะเฮาไว้งานกันในคลิปใหม่ทางค่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายค่ะบีบีน้องๆเฮาค่ะ
แต่ผู้เชื่อนี่มุก